ตันตันตัน อันนี้นึ่งจ้าหนึ่งปลาหนึ่งจุ้งค่ะอันนี้ผักสุกแล้วค่ะ ไปชิมกันค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ดูสิ <laughs> อิดโรยมากค่ะพี่น้องบ่ค่อยสบายวันเด้ มื้อนี้นึ่งกุ้งค่ะ นึ่งกุ้งกินรอบ รอบเย็นนะคะนะทุกคนค่ะ มาเลยจ้ะน้ำจุ่มกับเจ้าชีฟู้ดก็อยากนะคะ เป็นบ่ส่วงบ่เซิงนอนมืดมือหมดเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีอันนั้นสมาธิบ่มีแห้งที่จะเฮ็ด <laughs> คลิปที่เฮ็ดหยัง นี่ค่ะมา จวดจักหน่อยเด้อ แซ่บบ่ค่ะ อืม โอ้เปิดยากเลยเนาะ นี่จ้ะ ไม่หวานพอ หนึ่งเอาได้ค่ะพี่น้อง นี่สิค่ะเจ้า ซีฟู้ดประสันค่ะ จะเป็นแต่สดชื่นนะ อืม ยาที่เคยสมสมง่ายเหรอวะ พักอันนี้ พักอันนี้ปีใหม่นี่ก็แพงแพงเลยพี่น้อง มันค่าขุนเท่าตัว เอา <laughs> รู้อยู่ว่าหนูอยู่เนาะ ค่าขุนเท่าตัวจาก ร้อยกว่าเยน สามร้อยก็ได้ย่ามแม่เฮ็ดคลิปพี่น้องเลยห้องกิกิกะกะ ทักทายดีๆกับบอเด้ <laughs> กวนตัวกวนใจ อืมเนื้อนิ่มเนื้อแน่นดีค่ะเนาะ กุ้งกุ้งอันนี้มันสดอยู่ กุ้งสดน่าจังแช่ส่งฟิตไว้บ่ได้เฮ็ดนะ บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ แล้วเนื้อยังเด้งอยู่ เนื้อแน่นดี กินแต่แต่ดิบได้ก็บ่อยากกินดิบนะ อืม นี่นะ อืม อืม เอาเป็น ช่วยช่วย เจ้าสมจริงนะเจ้าสมสม เอาสิช่วง นอนมากหนูเช้าอาทิตย์ <laughs> วิน เลือดลมไม่ค่อยดีนะพี่น้องไม่ยิ่ง ใกล้ปีใหม่แล้วนะจ๊ะ กินปีใหม่อยู่บ้านนี่บ่ได้เมื่อบ้านหรอกพี่น้อง เอาสิเมื่อตอนเขาปิดเทอม เทอมหน้าร้อนญี่ปุ่นเนาะ ก็ทีทีโดนๆเนี่ย มันปีใหม่คนก็สิหลายพร้อมเนาะค่าตัวก็แพง รอไปหลายอย่างเดียวมันสองสามหมื่นอยู่บ่ อยู่บ่ อืม เที่ยวแต่เมื่อบ้านนี่บ่เป็นท่าเลยพี่น้องเลยค่าเดินทางสองแสนสามแสนแต่ละเที่ยวเนาะเพราะเฮาบ่ได้ไปผู้เดียวเดี๋ยวนี้ ไปกับลูกเนาะ ต้องสองคูณสองค่ะพี่น้องค่ะ ตัวในประเทศก็บ่แม่นว่าจะถูกเลยค่ะพี่น้องเออรอบละสามสี่พันเนาะ น่าจังต้องต่อไปลงอุดรเนาะ สามสี่พัน สี่พันกว่าก็มีเกือบห้าพันก็มีค่ะพี่น้องค่ะยิ่งเทศกาลที่ยิ่งแพง สุวรรณภูมิบ่ค่อยมีรอบคืออั่น อิหยังก่อคือดอนเมืองซั่นแหมสุวรรณภูมิน่ะ มันมีรอบหลายเนาะภายในภายในประเทศเนาะ มันก็เลยแพงอ่ะพี่น้องเอ้ย สองคนหมื่นตีไว้เลย ในประเทศเนาะ อืม เที่ยวเนื้อบ้านสิโอ้ <laughs> เหมือนทาง จะได้เงินเนาะ อันทางนั้นนี่ก็คนหลายค่ะพี่น้องคนมาเที่ยวญี่ปุ่นก็หลายเนาะสวนทางกัน จากเดินทางชั่วโมงหนึ่งจากอันแบบต่อคิวต่ออย่างชั่วโมงหนึ่งสิ สองสามคนนี้พี่น้องเลย ต้องรอ มันมาหลายเนาะเช็คอินชั่วโมงหนึ่งก็เป็นสามชั่วโมงน่าจังเคยมาจ้ะ คนขึ้นมากก็มันใช่หน่อยๆเลยค่ะมันไม่เที่ยวปีใหม่ มันเที่ยวใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ หน้าสดด้วยมัน มันหมดเมื่อ บ่แต่งบ่ทาบ่หยัง หัวสุก <laughs> บอลหมดมือ สองมือมานี่ <coughs> พอจ้ะ อืม อืมปลา อืมปลา ปลาแดงๆปลาไทยบ่ ไม่จ้ะ ปลาแดดเดียวเนาะเอามาหนึ่ง ผักมา อืม เป็นยังกับบ่ซื่น <laughs>
すぐバケツに長靴。
余計な出費ね。
ค่ะก็ หม้อข่าง
もうこんなに酔っ払って。
มันวิ่นนะ
ってませんでしたか？
นอนผิงไฟอุ่นบ่ไปได้นอนหนาวพร้อมเด้ ลมพัดทีวี มาจังก็พอไปเล่นกับแม่ป้า คำจนมืดแมงนอนอยู่ เอาไปใส่ดอกพี่น้องปีใหม่ก็ได้ ปีใหม่ โตเกียวก็สิเงียบๆนะคะเพราะว่าเขาก็กลับต่างจังหวัดเนาะ ก็กลับต่างจังหวัดก็ คนมาเที่ยวก็มีดอกว่าเนาะ นอนจ้ะ เฮาดาโตเกียว
すみません。今留守にしておりま
ไปค่ะ คันคอ
があればお伺いします。
ไปไทยก็ไม่ได้ดอกพี่น้องยากลูก
大事なメモが見つからないのよ。
ไทยกับบ่ม่วน ลูกมันหายเนาะ
そのメモがないのよ。どうしてそんな大事なメモをなくすのさ。この中にあるはずなんだけど。
อืม อืมตัวสุดท้ายอ่ะหมดจ้ะค่ะ
これは何だ？
หนึ่งกระแซบก็ลวกเลยค่ะเนาะ
綺麗なサザンカを見たから
ว่าลวกน้ำมันเสียนั่นนะ
書いたのよ。
หัวมันชอบจับ
で見たセーターの絵よ。自分で編めそうと
ไข่มันนั่นอืมอืม
お姉ちゃん、この数字は？それは石焼き芋の車が通る時間です。
มาจากเมืองการ์ตูน
このメモは何だい？
ซาไซจัง ซาไซจัง การ์ตูนเก่าเด้ซาไซจัง
なんてありえないよ。
ทำไมพอเป็นบ่าวผมยังเลย เอามาเล่นอีก
やっぱり知らない間に捨てちゃったんだよ。
อืม
姉さんならありえるよ。やめてよ。そう言われると自信がなくなるじゃない。はあ、どうしよう。
ค่ะ อืม
僕もメモしたです。
อืมอืม อืม อร่อยพี่น้องมีไหมกินไหม
見てあげるよ。
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะแซ่บอีหลีแซ่บเก่าค่ะแซ่บอีหลีหนึ่งก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มาจากขอตัวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวปีใหม่ก็กินไหม กินพ่อหอมปากหอมคอก่อนขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะลูกก็ได้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะเอ้าลูกก็ได้เนาะ